ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีครอบครัวอาศัยกันอยู่หลายครอบครัว เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและป่าเขาลำเนาไพร หมู่บ้านแห่งนี้จะอยู่กันอย่างมีความสุขและสงบมาก หากเสียอยู่แค่อย่างเดียว คือในหมู่บ้านนี้ มียุงเยอะมากๆ มากจนไล่ยังไงก็ไล่ไม่หมด ตบยุงยังไงก็ตบไม่หมด ลูกๆหลานๆในหลายครอบครัว ต้องโดนยุงกัดแดงเป็นจ้ำๆ หรือบางคนถึงกับโดนกัดจนต้องตามส่งไปหาหมอ ให้หมอรักษาบ่อยๆ คนในหมู่บ้านต่างพากันเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
ผมว่า ณ หมู่บ้านเราในตอนนี้ได้เกิดปัญหาใหญ่อย่างรุนแรงขึ้นหนึ่งปัญหา นั่นคือปัญหาของยุงที่เยอะมาก จากที่ผมได้ฟังชาวบ้านเล่าแล้วก็ครอบครัวของผมประสบเองนั้น ยุงเยอะมากจนไม่เป็นอันทำงานทำการอะไรเลย ต้องมานั่งตบยุงบ้างก็นั่งฉีดยุง แต่มันก็ไม่หมดสักที ใครมีวิธีแนะนำหรือวิธีป้องกันอะไรบ้างไหม อ่ะ ช่วยกันแนะกันมาหน่อยสิ อย่านั่งเงียบกันนั่งซุบซิบกัน ช่วยแนะนำกันมาหน่อยเพื่อลูกหลานของเราเอง
พวกฉันมีข้อเสนอแนะนะคะท่านผู้ใหญ่บ้าน เยอะแยะเชียววิธีป้องกันไม่ให้เกิดลูกน้ำยุงลาย ข้อแรก ขวดน้ำทิ้งและขวดน้ำที่ไม่ใช้แล้วที่มีน้ำเหลืออยู่ ให้เทน้ำออกให้หมดค่ะ อ่างอาบน้ำควรหมั่นเปล่งน้ำบ่อยๆทุกอาทิตย์ เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลาย พ่นยารอบๆหมู่บ้านเพื่อเป็นการลดจำนวนของยุงลายค่ะ แก้วน้ำที่ว่าไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่ามีน้ำคงเหลืออยู่ ให้เทน้ำออกให้หมดค่ะ ในแม่น้ำก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ได้เหมือนกัน เราสามารถเททรายอะเบทเพื่อป้องกันได้ค่ะ แค่วิธีง่ายๆเพียงเท่านี้เอง ทุกคนในหมู่บ้านร่วมกันทำได้ แค่นี้หมู่บ้านเราก็จะปลอดจากยุงลายแล้ว ลูกหลานเราก็จะไม่โดนกัดค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ วิธีป้องกันยังมีอีก ในโอ่งถ้ามีน้ำก็สามารถโรยทรายหรือโรยเกลือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ได้ค่ะ ฐานรองตู้กับข้าว เทเกลือใส่หรือทรายใส่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ค่ะ ในโอ่งด้านหน้าบ้านสามารถเทเกลือ เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ได้ค่ะ อ่างน้ำที่มีน้ำขังแล้วไม่ได้ใช้แล้ว ควรจะเทน้ำทิ้งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย หรือจะทายากันยุงไว้ก็ได้นะ เผื่อไว้ค่ะ ถ้าเกิดมีน้ำขังในถ้วย เราสามารถเอาไปรดน้ำต้นไม้ได้นะ สามารถทำประโยชน์ได้ด้วย ยางรถยนต์ก็เป็นปัญหานะ ถ้าเกิดมีน้ำขังก็ควรจะเทออกซะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ ก๊อกน้ำก็มีสิทธิ์เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ได้นะ เพราะฉะนั้นควรใส่เครื่องกรองน้ำเอาไว้นะคะ ยางรถยนต์อย่าละเลยนะคะ ถ้าเกิดมีน้ำขังให้รีบเทออก มิฉะนั้นจะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ได้ค่ะ โหลแก้วก็สามารถเลี้ยงปลาได้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันในอีกวิธีหนึ่ง
และแล้ว ด้วยความร่วมมือของทุกคนในหมู่บ้านของเรา หมู่บ้านของเราตอนนี้ก็ไม่มียุงลายอีกแล้ว ปลอดยุงลายแล้วเรียบร้อย ลูกหลานของท่านก็จะได้วิ่งเล่นอย่างสบายใจ ทำการบ้านอย่างสบายใจ ไปโรงเรียนอย่างสบายใจ ทุกคนก็จะมีความสุขในหมู่บ้านของเรา หมู่บ้านที่ปลอดยุงลาย ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามนี้ตลอดไป เพื่อลูกหลานของเราจะได้มีความสุข ตบมือ